สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงและคุณครูปูนะคะ สัปดาห์นี้เรียนรู้กันถึงหน่วยชุมชนของเรา วันนี้มาเรียนรู้ถึงประวัติของชุมชนสันนาเมง และสถานที่ต่างๆในชุมชนสันนาเมงค่ะ
เทศบาลตำบลสันนาเม็ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณครูปูและคุณครูหนิงนะคะ จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่อยู่ใน
พื้นที่
ชุมชนของเรานะคะเป็นบุคคลรุ่นเก่าแก่นะคะ
ค่ะ สันนาเมงของเรานะคะ
นี่คือคุณยายสีทองเมงขาวค่ะ
ค่ะอันนี้คือพี่อ้อนนะคะเป็นประธานอสมหมู่สามบ้านสันนาเมงของเราค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตอู้กำเมืองนะเจ้า เพราะว่ากำเมืองก็เป็นภาษาถิ่นของคน
เจ้า ภาษาถิ่นของ บ้านสันนาเมงของเรานะเจ้า
ชุมชนบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของชุมชนสันนาเมงเจ้ายาย
ประวัติความเป็นมาของ ของเรานะเจ้ายาย
เป็นอย่างไรพ่องเจ้าว่าเนี่ยงก็ถึงพ้องว่าสันนาเมงนะเจ้า
สันนาเมงเนี่ยเจ้า
เมงตะกอนกูว่านะครับ มอน
มอญเนาะ
มอนมา
ก็มา
มา
อพยพมาจาก
มาอพยพมาเนี่ยค่ะเพิ่นว่าวัดสันสันนาเมง
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
คนมอญก็คือคนพม่าเนาะคนบ้านเขาก็ฮ้องว่าเมงมันก็เจ้า
เมง
เมงคนอพยพจากพม่าเนาะมา
มาตั้ง
มาอยู่บ้านเฮาเนี่ยก็เจ้า
ถิ่นฐานกันนี่นะเจ้า
เจ้า
แล้วก็มา ปลูก ปลูกไร่ปลูกนาทำสวนทำมาหากินบ้านเฮาเนี่ยก็เจ้า แล้วก็มาตั้งรกรากบ้านเฮาเนี่ย
ใครมาตอนแรกของเฮานะคะเราก็ถึงว่าว่าบ้านสันนาเมงเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นสันนาเมง
เจ้าแล้วก็
เจ้า
วัด
ประเดี๋ยวนี้ยังเหลือคนสันคนเมงบะเก่ายังยังพอมีอยู่ไหมก็ค่ะ
เหลือมีอยู่กับเจ้า มี
มันมี มันจะมีหนักคนเท่าหน้าผานเนาะ
อื
คนคนแก่คนแก่นะ
สืบสานยังมีอยู่
มยังมีอยู่นะเจ้า
ยังมีอยู่อืม
เออคนหน้าผานอย่างเฮาเนี่ยมันลูกมันนี่กันนะเนาะเฮาก็ฟังคนอู้ไปนะคะ
อืม เจ้า
อ๋อ
ส่วนมากคนเก่าๆนี่จะมีนามสกุลเนาะ
มันก็กู
ที่ติดคำว่าเมงอยู่อย่างเช่นว่าเมง
เออ เมง อันนี้เป็นเมง เมงคำ
เมงค
เนาะ
คำ
ที่มาหน้าผานเนี่ยเมงคำเมง
ำ
เมงทองเมงเงิน
ทอง เมงเงิน
เมงขาว
อ่าเมงขาว
เมงมอญ
นะเนี่ยเป็นเมง
เมงมอญ อ๋อ ถ้าคนที่มีนามสกุลเมงนี่ก็คือเป็นคนที่สืบ
สืบ
เออที่สืบทอดมาเนี่ย
ใช่ใช่
สืบทอดมาแต่
กันนะ
สืบทอดมา
เก่าเนาะ
ตระกูล
เจ้า
ตระกูลเพราะว่าสันนาเมงนี่เราก็จะได้ยินตระกูลเมงนี่นักเมงขาวอย่างเงี้ยนะเจ้า
เจ้า
เมงขาว
เมง
และอาชีพ
เมงคำ
คำ
หลักของตั้งหมู่บ้านสันนาเม็งเนี่ยเจ้าเป็นอาชีพหลักในอย่างไรนะเจ้า อาชีพหลักๆเลย
ประกอบอาชีพเนาะ
ประกอบอาชีพอย่างเงี้ยจ้ะ
ทำไร่เนาะ
เกษตรกร
อ่า
เกษตรกรอย่างเงี้ยก็
เนาะ ทำนาทำสวนเนี่ยนะเจ้าแต่ประเดี๋ยวนี้คนต่างถิ่นมาอยู่บ้านเฮานักเนาะ
เกษตรกรนะเจ้า
ใช่บ้านจัดสรร
เป็นมหาเม
ก็เลย
เยอะ
ความอ่าทันสมัยมันก็เพิ่มมากขึ้นในหมู่บ้านของเฮาแต่ว่า
เพิ่มเข้ามาขึ้นนะเจ้า
อ่าความเป็นเมงก็ยังมีประเพณีที่เป็น
ยังอยู่
ประเพณี
เอกลักษณ์นั่นก็เจ้า
เจ้า
เอกลักษณ์เปิ้น
ที่ทำสืบทอดกันมา
ประเพณีเปิ้น ฟ้อน
ฟ้อนนะเจ้า
ฟ้อน
ฟ้อนเปิ้นฮ้องว่าฟ้อนผีมด
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
ฟ้อนผีมด
ก็เป็นเอกลักษณ์ของคนเมงเลยเนาะ
ฟ้อนผีมด เอกลักษณ์ของเมือง
อืม
ที่สืบทอดกันมาเจ้า
ถ้า เดือนเดือนแปด จ้าเปิ้นฟ้อนนะ
อืม
เปิ้นจะเอาของเอาหยัง ไปบอกคุณหมู่สุ่มผีมาฟ้อนเนี่ยค่ะ
เจ้า
มาฟ้อนเปิ้นจะมี ไก่ ไก่หกคู่
อืม
หัวหมู หัวหนึ่งสุดเนี่ยค่ะ
เจ้า
ฟ้อน ฟ้อนแล้วเปิ้น
อันนี้เป็นเปิ้น เปิ้นฟ้อนเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเจ้าเป็นประเพณีก็ได้
ประเพณี
เนาะ
อ๋อ
ประเพณีของเปิ้น
แล้วพอเขาได้ทำเนี่ยก็คือทำให้เขา
อยู่ดีสบาย
อ๋ออยู่ดีสบาย
อยู่ดีมีสุข
ดีสบายที่เป็นสุ่มผีเนี่ยเอะ
นะเจ้า
อ๋อ
เปิ้นฟ้อน
เรียกส่ง
ถ้าเฮาถ้าเฮาแบบเนี้ย ถ้าเฮาบ่ทำ
จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ
ก็ก็จะเจ็บจะป่วยกันอย่างกะมันประเพณีของเปิ้น
อืม
อ่า
อ๋อเป็นประเพณี
ประเพณีบอกผู้สุ่มผีมันมีกี่คนสามสิบหมู่ญาติอันนี้นะเบงนี่นะ มันจะมี ห้าสิบหกสิบเงินไหน แต่ว่าที่เป็นผีเดียวกันนี่นะ เงินนั้นมันมีกี่คนมาแบบมันสุ่มนะสามฝ่ายสี่ฝ่ายเก็บเงินกันนะกะ
อ๋อ
อืม มันเหมือนกับการรวมญาติ
กันรวมญาติ
อืมอยาก
อืมปีหนึ่งก็จะมีเตือนหนึ่งเนาะ
ปีหนึ่งไม่เตื้อ
อ๋อเดี๋ยว
มัน
เจ้า
ปีละครั้งนะคะ
สู้กันกินมันหนักนะกะถ้าถึงฟ้อนมากะเอาเอา เงินที่เก็บไปเนี่ยเอามาเลี้ยงเพิ่นที่มามาฟ้อนเพิ่นมาช่วยเอาเนี่ยนะ
เจ้า
เออ
เจ้า
อืม
มาฟ้อนด้วยกัน
เจ้าอันนี้ก็เป็นประเพณ
ประเพณีขอีง
แล้วก็เอกลักษณ์ของชุมชนของเรานะเจ้าก็คือการฟ้อนผีมดนะเจ้าแล้วก็
ฟ้อนผีมด
นี่เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสันนาเมงมาแล้วนะเจ้า ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็น
อ่ายินดีค่ะ
นักๆนะเจ้า
เจ้า
ที่มาให้ความรู้นะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า
ถ้าเขาฟ้อนเขาก็จะดี
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ถึงประวัติชุมชนสันนาเมงกันไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวบริเวณสันนาเมงของเรานะคะ ว่ามีสถานที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะเด็ก
ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้มาเยี่ยมชมนะคะ สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของ
ๆชุมชนสันนาเมงของเรานะคะ
ชุมชนสันนาเมงของเรานะคะ ก็คือสำนักงานเทศบาลตำบลสันนาเมงนะคะ
อ่าเป็นที่ติดต่อราชการต่างๆของตำบลสันนาเมงของเรานะคะแล้วก็ข้างๆคือ
ตรงนั้นก็เป็นศูนย์บริการส่งเสริมสุขภาพของเทศบาลตำบลสันนาเมงนะคะ
ค่ะเวลาเข้าไปนะคะ เด็กๆจะเจอนะคะ จุดรายงานตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอย คอยจุดวัดคัดกรองนะคะ
ค่ะเด็กๆสามารถมาตรวจวัดพัฒนาการแล้วก็ฉีดบริการฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจสุขภาพทั่วทั่วไปได้จากตรงนี้นะคะ ในตำบลของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ เด็กๆ อันนี้คือวัดป่ากล้วยท่ากุญชรนะคะ เป็นสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของตำบลสันนาเมงของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปให้อาหารปลานะคะ อันนี้คือที่จุดให้อาหารปลานะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สามารถ มาให้อาหารปลาได้ตลอดนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีจุดให้บริการอาหารปลาอยู่ข้างล่างนะคะถุงละสิบบาทค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือจุดให้อาหารปลานะคะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูหนิงกับครูปูนะคะ ขี่รถชมพาเด็กๆนะคะ ชมธรรมชาติรอบๆตำบลสันนาเมงของเรานะคะ และพาเด็กๆนะคะ ไปรู้ประวัติความเป็นมาของตำบลสันนาเมงของเราค่ะ
ค่ะ ซึ่งชุมชนสันนาเมงของเรานะคะ แม้ว่าจะอยู่ใกล้กับตัวเมือง แต่ก็ยังหลงเหลือธรรมชาตินะคะ ที่สวยงามไว้ให้เด็กๆดูอยู่นะคะ ทั้งทุ่งนาแล้วก็วัดวาอารามต่างๆค่ะ และนี่ก็เป็น สถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ คือวัดคอกหมูป่านะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของตำบลสันนาเมงนะคะ มีที่ให้อาหารปลาเหมือนกันค่ะ เด็กๆ
ค่ะแล้วเด็กๆจะสังเกตนะคะว่าสันนาเมงของเรานะคะ จะมีภาษาถิ่นเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีประเพณีของเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เด็กๆควรอนุรักษ์ไว้ให้คู่กับตำบลสันนาเมงของเราสืบต่อไปค่ะเด็กๆ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ คุณครูทั้งสองนะคะ ก็อยากจะชักชวนให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปภาพสถานที่ที่เด็กๆประทับใจในชุมชนของเด็กๆนะคะ อาจจะเป็นธรรมชาติที่เกี่ยวกับทุ่งนานะคะ แล้วก็
ค่ะ
สถานที่ต่างๆที่เด็กๆประทับใจในชุมชนของเรา
ส่งมาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ
ค่ะ และอย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะแล้ว ค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย